ดีจ้า
มันนี้คือได้ลูกได้เต้าได้ลูกก็ไผ่อันนี้นะฮะ
<laughs>
อื
ปากแดงจ้อยห้วยนะครับพี่น้องเอ้ยมันนี้นะ
ม บ่ได้เจอกัน2-3 วัน
ปากแดงจ้อยห้วย
มีลูกแหละ
โอ้ลูกกะ
ไสล่ะผัว
ร้อนนะ
ลูกกะ
ร้อนนะ
<laughs> พอผัวไปเลื่อยไม้บ่ ไปไส
บ่ฮู้
โอ้ยปวดหัวปวดหางยังบ่หายพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อเลาะ
อ๋อจ้า
สบายดีไหมครับสบายดีลุงอิวนะครับ
แจก ซอง แล้วก็เอาบุญมาฝากน้องหมายด้วย
สบายดี
สบายดีเด้อพี่น้อง
ทำบุญจ้า
จ้า
2,000 บาทน้องหมายจะใส่2,000 บาท
<laughs>
ตุ้ยยังไปตักหินพี่น้องอ้ายบางในความปวดหัวปวดเก่ามาหัวจนบ่ได้เอาโทรศัพท์ที่บัดสิมาถ่ายคลิปเพราะว่าบ่เห็น
เดี๋ยวจะใส่ให้
ลืมโทรศัพท์อยู่ห้อง
แล้วบุญ เบิ่งอ่านเบิ่งก่อนบุญมาแล้ว
อืม
อ่าน บุญมือเลิกกัน เก็บมือนี่โล
โดย
โอ้ยลูกก็จะแม่นฮู้จะแม่นเบิ่งผู้เลาะมาแต่ทั้งบ้านหมู่ทั้งบ้านคำพุ่นพี่น้องเอ้ยตะกี้ว่าสิไปบ้าน ทั้งบ้านเจอำมาลารอวันที่1ซะก่อนนะคะให้คนมาเต่ามาโฮมตั้งสิไปแจกมือ สาวร้อยเพิ่นเซียน เปิดร้านนะคะ ประมาณวันที่1เอาหยา
หูแล่นะกู
อย่ามาจะเก็บเอาอ่านตัวนี้ซะก่อน อ่านนะแม่เฮาสิอ่าน
อ้าวอีลอยบังลอยนี่
เมื่อยน้ำปวดหัวปวดหางบ่เศร้านี่เด้พี่น้องก็กินยาลงไปก็ซื่อๆอยู่คือบ่ได้กิน นี่นะคะซองผ้าป่าเราก็ยังเหลือเยอะอยู่นะคะมาแจกน้องหมายตุ้ยๆแล้วก็น้อง แม่ น้องสาวของน้องหมายด้วยค่ะยังตั้ง40 กว่าซองอ่ะพี่น้องเอ้ย แต่ว่าบ่ฟ้าวรีบไปได้ดอกเพราะว่ามันยังเวลาเหิงอยู่ตรง สงกรานต์พุ่นนะคะ กสิทยอยแจกไปแจกไปเรื่อยๆแล้ว
นี่ไงเราไปแจก
ก็ม
แจกตามเพื่อนนี่ไป
ีพี่ นะพี่ต้อมมาร่วมทำบุญด้วย 1,000 บาทอนุโมทนาสาธุบุญน้ำเด้อจ้าแล้วก็มีพี่ธราทิพย์อีก
ครับขอบคุณมากนะครับ ครับผม
600 บาทแล้วก็พี่ไทมอนเหรอ
ขอให้ร่ำๆรวยๆกันทุกคนนะครับสุขภาพแข็งแรงครับเจอแต่สิ่งดีนะครับ
จำไอ้นี่ อันนี้พี่ไดมอนด์หรือเปล่า พี่เกียรติศักดิ์จ้าน่าจะเป็นพี่ไดมอนด์หรือว่ายังไงนะคะเอาชื่อจริงละกันพี่เกียรติศักดิ์ อีก200 บาทอนุโมทนาสาธุบุญนำเด้
ครับผม
อ ตอนนี้ฉันปวดหัวมาก
เราก็จะ พานางไปเอ็กซเรย์หัวก่อน <laughs> วันนี้
กินยาแล้วนะเมื่อคืนก็กิน แล้วก็มันคืออยากมันแผลกระเพาะแล้วผะอืดผะอม
โทรศัพท์ถ่ายคลิปก็ยังลืม
ก็มันปวดหัวที่จะคิดอะไรแมว
วันนี้จะสิได้ลงคลิปอยู่บ่เดะ
ก็ไม่ต้องลงเนาะพี่น้อง เหนื่อยก็พักจ้ะ
<laughs> วงเงินเต็ม
ไม่เต็มวงเงินไม่เคยเต็ม แต่จะพักค่ะ โอ๊ย เดี๋ยวน้องหมายังไปเอาเงินมาใส่ซอง
เหลือจากซองกับ
40 กว่าซอง
อันที่จริง ก็ครบแล้วแหละ
ครบยังไง ใช้ช่องละเจ้าเหรอ
<laughs> ใส่ซองละ3 บาท3 บาทนี่ก็
ไปแลก
หมดเลย ใช่ จะไปแลกของ
เอา
FC ให้นี่แหละครับพี่ๆ FC ให้มาเราก็จะไปแลก
แล้วก็เป็นมัดอันนี้ของพี่ต้อมของพี่สารทิพย์
เป็นแบงค์20 20ใส่เข้าไปในซองซองละ20 20หมดพอดี
ถูกเป็นง่าย บ้าฮะยังไม่ทันได้ไปแจกบ้านไม่เสี่ยวมาลาเธอเลย
จะไปแจกไม่เสียวมาลาแจกสาววันแจกเบาแป๊บ
วันที่หนึ่ งเขามาร่วมกัน เขามาร่วมตัวกันเมื่อวันที่หนึ่งเขาก็ยังไปแจกกันเรือปลาย หอระฆังนะคะ วัดบ้านดอนขาเมืองวาปีจังหวัดแขวงสาละวัน
จะสร้าง หอระฆังจะสร้าง องค์พญานาคอยู่ในบ้านดอนขา ถ้างบมันเยอะก็
สั่งวัดนั่นเหรอ
น่าจะสร้างแบบ วัดอยู่ในภูอะเนาะ สร้างบันไดขึ้นสร้างอย่างนั้นนะ ประมาณนั้นแหละ
วันนี้น้องหมายสวยนะคะปากแดงใจห่วยแต่เช้าเลย
จ้าอันจ้าน้ำจ้าน้ำเย็นๆจ้า
เอา
ไหนใส่หรือยัง
มานั่งตรงนี้
ยังไม่ได้ใส่แต่
ว้
มานั่งตรงนี้
จะใส่
า น้องหมายร่วมทำบุญนะคะ
นั่งลงนั่งลง ใส่เท่าไหร่
เขียนชื่อไหมเขียนชื่อไหม หรือว่าไม่ออกนาม
แล้วแต่ใส่เลย
อ๋อนี่ไงปากกาจะเขียนให้มา
เอื้อยต้องทำแบบนี้ก่อนอธิษฐาน ฝรั่ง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 
ให้นางยกงอมือเอากาอธิษฐานเอาจ้า
ย่อมือเอาอธิษฐานในใจน่ะสิอยากได้หยังก็อธิษฐานเอา
อยากสวยกว่านี้อีกจ้า
ว้า
นางไม่ได้หวังอะไรค่ะหวังแต่สวย
เอื้อยข่อยบ่ได้อธิษฐานหยังใด
พอแล้ว
คำเดียวคือว่าอยากสวยกว่านี้ ขอให้ได้นะจ๊ะขอให้
จ้า
สุขภาพแข็ง
สวย
จ้า
สุขภาพแข็งแรงสวยวันสวยคืน
แรง ปัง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 
ปังปัง
ขอให้มี FC รักน้องหมายเยอะๆ
ขอให้มี FC รักเยอะๆให้หนุ่มๆเข้ามาจีบเยอะๆ
โหเอาเข้ามาใต้เลย
อยู่ เขียนชื่อนามสกุลหยัง นามสกุลเจ้านะ
สมหมายลินทองเจ้าค่ะ
สมหมายนางสมหมาย
คำมาสมหมายมากจนตกใจ สมหมายลิ้นเอ้า ทำไมชื่อเหมือนผู้ชายเลยสมหมายลิ้นทอง
ลิ้นทองบ่
อืม
นามสกุลน่ะลิ้นทอง
อืม
สมหมายลิ้นทอง
บ้านนาว
บ้านนาว่า
ป่านนาวาเมืองสองคอน
า
เมืองสองคอนแล้วก็มีอะไรนะวะท่านถามบอกว่า โสดโสดไหมหรือว่ามีผัวแล้วเขียนลงไป
โสดจ้าโสดสนิทไม่มีใครจ้าค่ะ
โสดสนิท พระจะได้รู้
อะไรพระรู้แล้วอะไร อะไรอะไรอะไร
100 บาทนะจ๊ะน้องหมาย
100 บาท อธิษฐานหมดแล้วใช่ไหม
สา ธุบุญที่น้องหมายร่วมสร้างมา100
สา ธุ
บาทขอให้กลับคืนน้องหมายไป100
นุบมือดิคะ
ล้านบาทขอน้องหมายสุขภาพแข็งแรงคิดสิ่งใดก็ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อเด้อแฟนผู้มีสุขผู้งามรวยๆเงงปังๆสาธุ
ใช่ใช่ มันจะออกจากปากนะ อธิษฐานอ้าปากเอา
งับ
<laughs> อย่าสลบนะ
เรียรวบ ติดไว้
<laughs> อืมจิตใจงามเหลือเกิน <laughs> งามทั้งกายงามทั้งใจ
ก็งามทั้งภายนอกสู่ภายใน
ใช่ เฮาก็ยังบ่ทันได้ใส่เลย
เฮาก็ยังบ่ทันได้ใส่
<laughs> เฮาต้องเอาไว้สักหาซอง เฮาจองหรือจะหาซอง
จองหาซอง
ใช่
ตุ้ยๆก็ยังไปเบิ่งไม้พี่น้องเอ้ยยังไปเบิ่งไม้มาเฮ็ดหยังอยู่หัวอยู่ห้องพวกกับสามีสิทำบุญบ่ยาย
ไม่มีแบงค์20
มา
นั่นยายก็สิร่วมทำบุญ
มาครับมามีแต่คน
อันนี้คุณแม่
บุญนี่ก็
น้องสมหมายทำบุญ
แบบ คุณแม่น้องหมา
สุขภาพแข็งแรงค่ะ
คุณแม่พี่หมา
หายป่วยหายเจ็บหายไข้
ป้าอยู่ไสหน่อย
อยู่บ้านเลี้ยวพุ่นละบันดอนคาอยู่สารวันสร้างหอระฆัง
อยู่ทาง สารวัตรดอนคา เมืองวาป
สร้างองค์พญานาค
ี ทุกคนที่ร่วมทำบุญก็จะได้
พญานาคนะฮะ
<coughs> ดังๆเหมือนกองเพลน
ดังคือ
เนี่ย
ทำอะไร
ของคือกอง
เอาซองส้มตอนนี้ไหน
<laughs>
เป็นอะไรน้องไม้แซ่บบ่
แซ่บจ้า
ปวดหัวเลยลองซื้อมากินว่ามันสิเศร้าปวดหัวบ่
อ๋อสีปากนี่บอกจะเป็นปากกูอังจะเป็นปากกูอัง
โอ้ อ๋อ พวกนี้ก็บ่มีหยังไปเฮ็ดไปหาเด้อพี่น้องเอ้ย
เจ้าต้องกินแบบนี้นี่เจ้าต้องกินแบบนี้ฮะ
เลาะ ไปหาแจกซองนี่ก็ยังปวดหัวอยู่ปวดเก้าเมาหัวนี่บ่หายจักเทื่อเบื่อเด้ กินยาก็คือบ่ได้กินไปตรวจกันอ้ายขี้คร้านเด้คันปักซอง
ไปตรวจก็ไม่อยากไปตรวจไปเอ็กซเรย์ก็ไม่อยากไปเอ็กซเรย์ดู ว่ามันเป็นอะไรบ่หัวเลือดจางหรือว่ามันเป็นหยังเลือดจางกับมีส่วนใด
มันก็บ่ได้ปวดเป็นเดือนแล้วนะคะแต่เก่ายังว่ามันปวดบ่อย 2-3 มื้อปวด 2 มื้อปวดอันนี้มันเป็นเดือนมันจังได้ปวด <sighs> ทางใจเนาะพี่น้องเอ้ย กินข้าวก็เริ่มอยากเบื่ออาหารช่วง อยากกินหยัง เมื่อวานไปไหนน้องหมาย
ไม่ได้ไปไหนจ้ะ
ไม่ได้ไปไหนเหรอ
อยู่บ้านทั้งวันเลยเหรอ
ค่ำๆมาค่ะไปตลาดไปรอผู้ซื้อเขาไม่ซื้อไปจากยาง
ตลาดไหนเซอร์
ตลาดบ้านดง
อ๋อเมื่อวาน
ไปรอผู้ซื้อซื้อแต่น้ำจอกปั้นน้ำปั้นก็ซื้อกิน
โอ้ ยไปเลาะตลาดได้กินน้ำปั่นจอกเดียวนึง
อ่ะน้ำปั้นจอกเดียวก็ซื้อกินไม่ซื้อจากบาทจากของนะ
มันก็ไข่เลยนะ
ซื้อเงินไปซื้อไม่ซื้อจากบาท
มันก็ไข่เลย
ไปจอบเซียวอยู่บ้านดง
เป็นอะไรเซล มันเป็นเปอร์จังไปจอบ
ไปจอบนี่ซื้อเฮิกละเมียน
บอกนึกว่าไม่สบาย
มันเป็นอย่างสบายดีอยู่
ไข้ สบายดีอยู่ครับไปจอบคิดฮอดเซล ผู้หญิงนะไม่ได้เซลผู้ชายนะ
จ้า
จ้ะ เซลผู้ชายนะได้เอ็ดมันได้
เขา เอ้ยเมียไอ้ตุ๊ดนั่นแหละ
คันว่าเซลผู้ชายนะได้เอ็ดมันได้
เสี่ยวเมียไอ้ตุ๊ดเสี่ยว
อันนี้ของยายฝน
อธิษฐานเอาคุณแม่อธิษฐานเอา สาธุ
มีแห้งได้บัดในช่วงให้เจ้า
โดย
สาวเจ็บอดอดเอ็ดเอ็ด
ปัญญาโลกาอ้าว
ดงดง
ขอให้สุขภาพแข็งแรง
120 บาท
120 บาทคุณแม่ฝนส
ขอให้สุขภาพ
อุ้ยดีโอ
าธุขอให้แม่ฝนที่ดีไม่
เสียดายดิ
กินมันเบิดที่นะ
แห้งสุขภาพแข็งแรงเฮงเฮงปังปังโศกมานร่ำรวย
เจ้าน่ะกินหมด
ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำ
อยู่ดีแม่งเป็นโฮมใส่ลูกให้หลานตลอดไปยาวๆแม
เด้อ
โอนรวมกัน
่ฝนเนาะ
แม่ฝน
แม่ฝนแม่น้องหมายนะคะ
องค์พญานาคใหญ่ๆเลย
ลินทองคือกันซะนะ นามสกุล
เมื่อเลิกเมื่อนำเด้อ
บ้านาว่า
เมื่อน้ำเหรอ
เออเฮ้ยบ่พอหลุดเฮ
ใค รจะส่งค่ารถน้องมาเอ้ยพี่หมายก็ได้นะครับเพราะว่าจะไปแห่ด้วยกันใครจะส่งค่ารถน้องหมายกับแม่เสี่ยวตุ้ยตุ้ยก็ อะไรวะ
โอ้อย่าว่าวกะยาโอ้ยอย่าว่าวกะยา
ก็ได้นะครับ เพราะว่าเราจะหาทุนให้แม่เสี่ยวตุ๋ยกับน้องหมายไปด้วยกัน
คันเธอสิหาทุน เธอน่ะออกให้สิไปหาทุน
เจ้าน่ะออกให้เมื่อบ้านเจ้าเจ้าน่ะออกให้
ค
<laughs> 120 บาทของคุณแม่ฝนนะคะ
อยกับมิตรค่ารถคอย ไปด้วยกันเนาะ
เรียรวบ
ไปด้วยกันนั่นแหละ
ไปบ้านน้องไม้
เก็บเสื้อผง
ไป
เตรียมเสื้อผงเสื้อผ้าไว้นะ
อยากมีรถ
เอาชุดสวยๆนะเอาชุดแบบ
อยากมีรถส่วนโตเด้สิพาน้องไม้ล่องเบิ่งเนาะ
เอาชุดสวยๆเพราะว่าฝั่งโน้น
อันนี้รถส่วนโตกับรถมันรถจักรแหละมันขี่หลายคนบ่ได้
เจ้านั่งตะการถได้บ่
ได้อย่าจะการรถนะสีเอา
ขับเบาะ
เสียวซาเล้งแม่เสี่ยวไปให้แม่เสี่ยวไปสอมซาเล้ง
มันสิฮอดบ่ตีนมันสิบ่คุมันสิฮอดสิบังเฮียงอยู่บ่
เอาซาเล้งแล้วก็ให้แม่เสี่ยวไปออกใบขับขี่เรียบร้อย
เด้อจ้าพี่น้องผู้ใดที่อยากร่วมทำบุญซองผ้าป่าเฮายังหลายอยู่เด
เลย ยังหลายอ้ยู่เด้อ
อผู้ใดที่อยากจะร่วมทำบุญ10 บาท20 บาทก็ว่ากันไปเนาะค่ะ
ผู้ดีขึ้นเท่าไรวะขึ้นจักคำมา
โอ้ยจะค่ำกับวันที่14นั่นแหละจบว่าวันที่
วันที่ 14
14แล้วก็จบ14 เมษา
14 พอดี โอ้ยพอดีสงกรานต์
สงกรานต์พอดี
พอดีสงกรานต์เป๊ะเลย14เขาเล่นแต่12 13พุ่นบาท12 13เขาเล่นแหละไป เราจะไป
โอเคแล้วพี่น้องคะจังได้กะบุญมาฝากนะคะมื้อนี้ก็เลาะแพบุญ
สวัสดีจ้า
แจกซองผ้าป่า คือเก่าค่ะแต่ว่าหัวก็ยังปวดบ่หายค่ะแต่ไปแล้วก็สิพักผ่อนสักก่อนนะคะตุ้ยๆก็ยังไปป่าอยู่ค่ะ ตามคลิปหน้านะพี่น้องสวัสดีจ้า
ครับผมครับสวัสดีครับ